โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Fantasy Town นะครับผมซึ่งเกมนี้มาจากค่าย Garena เลยนะครับผมก็เกมนี้ผมเปิดเล่นที่ Play Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาพร้อมกับ ภาษาไทยนะครับผม เกมนี้ผมเป็นเกมแนวบริหารเมืองนะครับผมในการสำรวจ ถ้ำต่างๆนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ยถ้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะครับผมนี่ก็ทำเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นนะผมว่ามีอะไรบ้างนะผมเกมนี้ก็จะเหมือนไอเกม ที่มันเป็นรูปไก่ครับผมมีแบบ หน้าโปรไฟล์เกมเป็นแบบรูปไก่อะคล้ายๆกันนะผมแต่เกมนี้จะดูน่ารักกว่านะครับผมแล้วก็ดูน่าเล่นนะครับผม ก็เกมนี้นะครับผมก็มีบทสนทนานะครับผมของตัวละครด้วยนะครับผม อ่าผมหาไม่เจอ ก็มันเป็น cutscene นะครับผมเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตัวเกมนะผมมีที่ผลิตนะครับผมก็คือพวกโอ้กดค้าง <laughs> ก็ผิด ก็คือเนี่ยพวกนี้ครับผมเห็นไหมครับมีนมมีไก่มีอะไรเนี่ยไก่ย่างนี่ครับผมบ้านไก่ย่างนะครับผมแล้วก็เก็บแล้วก็สามารถผลิตได้นะครับผมในการจับของ ถ้าเรากดไปที่วัตถุดิบที่เราต้องการสร้างนะครับผมมันก็จะขึ้นมาต้องการอะไรบ้างครับผมวัตถุดิบต้องการก็มี เนื้อไก่ครับผมสองชิ้นนะครับเราก็ใส่เข้าไปในถังนะครับผมแค่นี้ครับผมอย่างเช่นไข่ เห็นไหมครับไก่นะครับผมฟาร์มไก่ไข่นะครับผม ไก่ก็ต้องการกินอ่าข้าวโพดนะครับแล้วก็ให้ข้าวโพดกับมันนะครับ กดออก ไก่ก็จะมีสองประเภทนะผมก็มีตัวให้เนื้อแล้วก็ ให้ไข่ไก่นะครับผมก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับส่วนตัวนี้โอ้ยส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมียนะครับผม ก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟาร์มนมนะครับผมก็เก็บนมได้นะครับแล้วก็สามารถให้ วัวก็จะกินพวกไอ้พวกข้าวนะครับผม ส่วนถ้าสมมุติข้าวไม่พอนะครับกรณีข้าวไม่พอเราก็สามารถปลูกได้นะครับผมโดยที่จะมีตรงนี้นะครับผม เป็นที่ปลูกนะครับ
Okay.
ปึ๊บเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยนะครับผม เนี่ยครับผมข้าวสาลีนะครับผมก็จะปลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โตแล้วนะครับผมส่วนข้าวโพดก็จะช้าลงครับผม เห็นไหมครับแล้วก็จะช้าลงไปเรื่อยๆนะครับผมมีอ้อยนะครับผมแล้วก็มี ใยไหมอะไรเนี่ยฝ้ายนะครับผม <laughs> ครับเราได้เข้ามาแล้วก็ เอา ข้าวสาลีให้วัวกินได้นะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อ นี่ครับผมฟาร์ม ร้านขนมปังนะครับผม นี่อันนี้อันนี้เราทำไม่ได้นะผมขนมปังอันนี้เราขาด อ่าข้าวสาลีไปหนึ่งนะครับผมส่วนอันนี้ก็ ขนมปังฝรั่งเศสทำได้ก็ทำนะครับผม อันนี้ก็เป็นชีสนะครับผมชีสก็ต้องการนมวัวเนาะอันนี้ก็สามอันนี้สองอ่ะ นี่ยังมีโรงโรงงานน้ำตาลด้วยนะครับผม ก็ใช้อ้อยนะครับสอง สองผลเนาะ ไม่รู้อะ ส่วน เอ็น พี ซี เห็นไหมครับผมที่เดินเนี่ยลุงหนวดคนนี้ผมที่เดินไปเดินมานะครับผมก็มีภารกิจให้เรานะครับผมเขาจะขอความช่วยเหลือนะครับผมแล้วก็ เอ็น พี ซี วางตัวครับผมก็แจกของด้วยนะครับอย่างเช่นกรณีเมื่อกี้ผม ผมเนี่ยเห็นไหมครับก็แจกสิบบาท สิบเหรียญเขาเรียกอะไรเนี่ยเอ่อโกรนเหรอโกรด อะไรสักอย่างอะไรครับผมแล้วก็มีรูรูบี้ครับผมเป็นเพชร ส่วนกรณีของเต็มนะครับผมสมมติว่าของมันเต็มครับอันนี้พื้นที่ผมยังเหลือเยอะเยอะอยู่นะครับผมแต่กรณีของเต็มหรือว่าอะไรนะครับผมเราก็สามารถส่งออกขายได้นะครับผมโดยการไปที่น้องมังกรน้อยนะครับผม <laughs> ไม่น้อยแหละตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> แล้วก็สามารถส่งไปได้ผมว่าเรามีวัตถุดิบอะไรครับผมจะส่งให้ใครได้อย่างเช่นคนนี้ต้องการอ่าน้ำตาลครับผมเราก็ส่งไปได้ครับผมเราก็จะได้เงินนะครับผมพร้อม อี เอ็กซ์ พี นะครับผมหรือว่าเลเวลนั่นแหละครับผม
Okay.
ไปนะครับ เกมนี้ผมสามารถขยายพื้นที่ได้นะครับผมเห็นไหมครับไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวถ้าคุณเลเวลเยอะเนี่ยครับผมเลเวลสิบอยู่อันนี้ต้องใช้เลเวลสิบเอ็ดนะครับผมในการ ขยายพื้นที่อาณาเขตนะครับส่วนถ้าเลเวลถึงแล้วนะครับผมก็ต้องใช้อุปกรณ์อย่างเช่นนี้ใช้ขวานนะผมค้อนแล้วก็ใช้ growth growth ใช่ไหมครับ ใช้เหรียญเงินนั่นแหละครับผมกรณีที่ไม่มีของพวกนี้ผมจะหาได้จากไหนเช่นขวานค้อนแบบนี้ครับผมมันผลิตไม่ได้นะครับไม่มีไม่มีบ้านที่สามารถผลิตได้นะผมเราก็ต้องไปที่นี่ครับผมถ้ำนะครับอยู่ตรงนี้ครับผมกดเข้าไปหนึ่งทีครับผมเห็นไหมครับมีคนงานผม เราสามารถสำรวจถ้ำได้นะครับผมเห็นไหมครับเราได้ขอนค้อนมาสามนะครับผม เราก็รับของได้นะครับผม ขอเบาเสียงหน่อยนะ โอเคนะครับผมเราสามารถนี่ครับผมกดเริ่มสำรวจนะครับผม แล้วก็ตัวละครของเรานะครับผมแนะนำให้ กดคำว่าจัดวางอัตโนมัตินะครับผมมันก็จะจัดวางให้เราเองนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากได้ของดีนะครับผมเราก็ต้องดูที่กล่องนี้นะครับผมถ้ากล่องเป็นรูปตัว S บวกถือว่าได้ของดีแล้วผมแค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมแล้วก็กดเริ่มสำรวจได้เลยนะครับแค่นี้ครับผมเขาก็จะไปโจมตีครับผมสำรวจให้เรานะครับ ไม่ได้โจมตีเขาไปขุดแร่สำรวจถ้ำให้เรานะครับผม ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เกมจะกำหนดไว้นะครับผม ส่วนคนที่เพิ่งไปสำรวจเสร็จนะครับผมก็จะมีเวลาบอกนะครับผมว่าอีกกี่นาทีเขาจะมาช่วยเราต่อแบบนี้นะครับผมส่วนกรณีที่นักสู้ของเราไม่พอเราก็สามารถ หาได้ครับผมโดยการไปช่วยตัวประกันนะครับผมอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับอยู่ใกล้ๆถ้ำเลยนะครับผมเนี่ยเราได้ตัวนักบวชนะครับผมโอ้โหสามดาวด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยตัวประกันก็นี่ครับผมก็จัดวางอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวรอรอคนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราค่อยจัดวางเราก็ได้ตัวละครมาแล้วผมถ้าไปสู้กันนะครับผม ไปช่วยตัวประกันนะครับผม อย่างเมื่อกี้ผมไปลงถ้ำผมไม่ได้ขวานเลยครับผมได้แต่ค้อนดูสิครับค้อนเต็มเลย ส่วนใครที่ไม่อยากไปสู้วันนี้ครับผมหรือว่าได้ของไม่ดีเท่าไหร่ก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับผมเห็นไหมครับมันมีคำว่าฟรีนะครับผมแต่ไม่ได้ฟรีหรอกครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่เห็นไหมครับผมก็จะมีสุ่มกล่องนะครับผม แล้วก็มีการมีชาวเมืองนะครับผมสามารถซื้อได้เลยครับอันนี้ซื้อได้เลยไม่ต้องไปสุ่มนะครับส่วนอันนี้ก็สุ่มเอานะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มให้ท่านผู้ชมดูสักหนึ่งครั้งนะครับผม ปุ๊บ เห็นไหมครับก็จะมี cutscene นะครับผมลงมาปุ๊บ เราสามารถกดข้ามได้นะครับผมปุ๊บแล้วก็จะได้หายากครับผมนักทำขนมครับผม ผมก็ได้ตัวนักทำขนมแล้วนะครับ และในร้านต่างๆก็จะมี เอ็น พี ซี นะผมคอยผลิตของใช่ไหมครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอย่าเพิ่ง ขอเก็บของก่อน ในท่านผู้ชมเห็นนะครับผมเห็นไหมครับก็จะมีลุงหนวดนะครับผมแต่ตอนเริ่มเกมแรกๆเราจะได้หุ่นคนงานนะครับผมมาคอยทำแทนนะครับผมแล้วเราสามารถเลือกคนงานนะครับผมถ้าสมมติเรามีตัวละครแล้วนะ อย่างเช่นนี้ครับผมเราก็สามารถเลือกได้นะผมเห็นไหมมีฮาร์รี่ครับผมคนนี้ก็สามารถ เอ็กซ์ พี การผลิตบวกหกนะครับผมอัตราการผลิตคูณสองนะครับผม ส่วนอีกคนที่เราเพิ่งได้มาก็เวลาการผลิตลบสี่นะครับผมแล้วก็ เอ็กซ์ พี ผลิตบวกหกเดี๋ยวผมเอานี้ครับผมฮาร์รี่สลับตำแหน่งกันนะครับผม มันก็จะช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับผมเพราะความสามารถแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับ
Okay.
แป๊บเดียวเห็นไหมครับผมเล่นชิวๆนะครับผมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเบื่อครับผมก็เล่นชิวๆสบายๆมากเลยครับผมครับลงข้าวเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็ผลิตเสร็จแล้วครับผม เย่เวลสิบเอ็ดแล้วครับผมทุกครั้งที่เวล อัพนะผมก็จะมีของใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยนะครับผมแล้วก็มีของเพิ่มนะครับผมมีทั้งของตกแต่งของนี่นู่นนั่นเต็มไปหมดเลยนะครับผม ครับผมก็มี นี่ครับผมนี่คืออ่าน่าจะเป็นความสุขของหมู่บ้านนะครับผม นี่ครับผมผลผลิตจะเสร็จหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ แป๊บเดียวเองจริงๆนะครับผมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม แล้วอ๋อ ลืมบอกไปแล้วผมว่าด้านซ้ายของเราก็จะมี quest นะครับผมก็คือคนพวกนี้ครับผมต้องการอะไรต้องการอะไรเขาก็บอกนะครับแล้วถ้าเราไปทำปุ๊บเราก็จะได้ของที่เขาให้มานะผมรางวัลเนี่ยพวกนี้นะครับผมส่วนกรณีกรณีหนึ่งนะครับผมอย่างเช่นแบบของ จะเต็มแล้วผมแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่อันนั้นนะครับผมไม่สามารถส่งออกขายได้หรือว่าไม่อยากส่งออกขายนะผมเพราะมันถูกเกินไปหรืออะไรสักอย่างนะผมเราสามารถมาที่นี่ได้ผมในเกาะตรงนี้นะครับผมจะอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับผมจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม ก็จะมีร้านของเราอยู่นะครับผมแล้วก็ร้านของผู้เล่นคนอื่นๆนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับผม เนี่ยผมจะลองขายเข้า ไอ้ฝ้ายนะครับผมขายราคาเต็มนะครับผม ว่าแพงที่สุดเลยตอนนี้แล้วก็มีบอกนะครับผมว่าตอนนี้อะไรต้องขาดตลาดมากผมตอนนี้ก็จะมีอ้อยมีชีสแล้วก็มี อ่า น้ำตาลนะครับผมที่คูณสองนะครับผมราคาก็จะคูณสองไปเราสามารถตกแต่ง อ่าร้านของเราได้นะครับผมเห็นไหมครับมีคนซื้อของนะครับผมเร็วมากเลยครับ ยังไม่ทันอะไรนะครับผมมีคนมาซื้อแล้ว เห็นไหมครับนี่ผมจัดการร้านค้านะครับผมเราก็สามารถตกแต่งร้านได้นะครับผมอย่างเช่นเนี่ย ดูนะครับผมร้าน เราก็สามารถตกแต่งได้ปุ๊บแล้วก็มีความสามารถนะครับผมเพิ่มช่องอีกหนึ่งช่องนะครับผมพนักงานนะครับผมก็จะมีแต่ละตัวที่ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นนี้ก็รายได้บวกสองนะครับผม เห็นไหมครับผมกล่องแล้วก็เพิ่มมาอีกกล่องนึงนะครับผมจากตอนแรกไม่ได้มีกล่องเยอะขนาดนั้นนะครับผมในนักสู้ของเรานะครับผมในกรณีที่เขากากเกินไป เรียกว่ายังไงดีอะ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเราสามารถอัพอัปเดตนะอัปเกรดนะครับผมผสมมันได้นะครับผมมีการพัฒนาคือการอัปเกรดนะครับผมให้มันได้นะครับให้มันเก่งยิ่งขึ้นนะครับผมหรือว่าเป็นการแบบให้มันผสมกันอย่างเช่นอ่าผมจะเอานี้กรณีนี้นักเวทอ๋อต้องขาดอีกตัวนี่หว่า เดี๋ยวผมหาก่อนครับผมตัวนี้นะครับเราผมจะเอามาผสมกันนะครับผม ปุ๊บเงินพอนะปุ๊บดูนะครับ ติ้ง นี่ผมได้ตัวใหม่ครับผมผสมเสร็จแล้วได้ช่างฝีมือ ระดับหนึ่งดาว ทำอะไรได้ครับผมนี่ครับผมโอกาสผลิตบวกสองนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับผมโอ้โชคร้ายมากๆเลยครับผมว่าเมื่อกี้มันอยู่ๆก็ไม่อ่านให้ผมทั้งที่ผมแม่ง อ่า อุตส่าห์แบบเออรีวิวจบนะครับผมก็เดี๋ยว มันมีบางอย่างนะครับผมอย่างเช่นแบบ การอัปเดตนี้ครับผมผมก็อัปเดตไปแล้วแต่ว่าอ่าคลิปมันไม่เครื่องมันไม่อัดให้นะผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราสามารถอัปเกรดได้นะครับผมนะครับผมเห็นไหมครับเราขาดโคลนนะครับผมเราก็สามารถหาได้ที่ถ้ำเลยนะครับผมก็กดเข้าไปที่ถ้ำครับผม เราก็สามารถหาได้ที่ถ้ำผมรอเพื่อนรอเขาสู้เสร็จนะครับผม อ่ะฮะ แล้วก็ ขยายพื้นที่นะผมผมก็ขยายนะครับแต่ว่าไม่ไม่อัดให้นะครับผมเห็นไหมครับมันก็จะมีพายุออกมานะผมแล้วก็เป่าเป่าเป่าให้ป่าไม้มันหายไปเท่านั้นแหละครับผมแล้วก็บางที่มันก็มีกล่องให้นะผมก็สามารถนะนะผมเปิดได้ได้ของนะครับส่วนหินพวกนี้ก็สามารถใช้ค้อนนะผมไปทุบได้นะครับผมแล้วถ้าเป็นต้นไม้นะผมก็ใช้ขวานแทนนะครับแต่ผมไม่มีขวานนะครับ นี่ผมมีแคนด้วยผมหรือว่ากิลนั่นแหละครับผมแต่ว่าตอนนี้ผม ไม่มีนะครับผม <laughs> แล้วก็สามารถตกแต่งบ้านได้นะครับผมจะเป็นแบบเช่นแบบทางฟรีนะครับผม อันนี้แลบวิจัยนะครับผมแต่ว่าเบลผมยังไม่ถึงนะ นี่ก็เป็นของตกแต่งนะครับผมนี่ครับผมมีหลายอย่างนะครับ มีของฟรีก็มีนะครับผม นี่นี่คือผมได้ฟรีนะครับตกแต่งนะครับผมแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า นี่ครับผม นี่ ทางฟรีนะครับผมแล้วก็เนี่ยปุ๊บ มันก็ฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์นะครับเดี๋ยวผมวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมติวางแบบนี้ใช่ไหมครับผม โอเคเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้ทางมานะผมแบบฟรีๆเลยนะครับผม ของแป๊บเดียวก็ได้นะครับผมเร็วมาก ในทุกๆวันเราสามารถมาสุ่มไอ้ดาวนำโชคนี้ได้นะผมเป็นวงล้อนำโชคนะผมก็หมุนๆได้ของอะไรก็ได้อย่างนั้นนะผมวันละครั้งนะครับผม นี่ครับผมช้างเรานะครับผมต้องการอะไรเราก็ให้เขากินนะครับผมสามารถเปิดสวนสัตว์ช้างได้นะครับผม ปึ๊บอ่ามังกรน้อยนะครับผมไปทำงานได้แล้ว ไม่น้อยเลยนะตัวขนาดนั้นเรามาเปิดกล่องแล้วก็ล่ำลากันนะครับ <laughs> โอ้ได้อัศวินนะครับผม ก็มาดูในถ้ำครับผมได้อะไรนะครับ ได้โคลนเห็นไหมครับผมได้โคลนได้ไล่เงินนะครับผมแล้วก็ได้สูตรระดับช่างฝีมือนะครับผม กด จัดวางอัตโนมัตินะครับ ปึ๊บโอเคโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอุ้ยข้าวสาลี หมดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้รับชมแล้วก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อีอี